สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่นานะฮะ ที่นาอยู่ ติดถนนเรียบทางรถไฟนะฮะ อยู่ที่ บ้านโป่งฮึ้งนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พื้นที่ทั้งหมดนะฮะ อยู่สองไร่สามงานกว่านะฮะ เดี๋ยวดูเอกสารอีกทีนะฮะ วันนี้แอดมิน มากระทันหันนะฮะ พอดีเจอเจ้าของที่เขานะฮะ เจอกันตรงสวนใกล้ๆสวนแอดมินพอดีนะฮะ ที่นาแปลงนี้นะฮะ ที่นาแปลงนี้จะติดถนนอยู่สองด้านนะฮะ เป็นถนนการเกษตรนะฮะ เป็นถนนการเกษตร ด้านหน้าแปลงติดถนนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะ อีกด้านหนึ่งก็จะหัน หน้านะฮะ ไอ้ตรงเรียบทางรถไฟนี่จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะฮะลูกค้า พื้นที่เยอะนะฮะ พื้นที่เกือบ สามไร่เลยทีเดียวนะฮะ ถนนตรงนี้นะฮะเป็นถนน ที่ คนข้างในนะฮะเขาสละ พื้นที่นะฮะฝั่งด้านนี้ของเขานะฮะ เข้าไปทางด้านในก็ผ่านที่ของเราด้วยนะฮะซึ่งติดกัน แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นสาธารณะนะฮะลูกค้านะ ถ้าช่วยกันอีกถ้าซื้อแล้วก็ช่วยกันอีกตรงนี้อีกสักหนึ่งวานะฮะหรือสองวานะฮะถนนก็จะได้กว้างขึ้น ด้านด้านนู้นก็ติดสวนนะฮะของชาวบ้าน ลุงที่อยู่ด้านในนะฮะเขาก็ลากไฟนะฮะลากไฟฟ้าตั้งแต่ ถนนถนนในซอยนะฮะลากมาประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะฮะ มาใช้ในพื้นที่ รูปแปลงก็จะเป็นแบบที่เราแนบไว้ให้นะฮะ ที่ค่อนข้างถือว่าสวยเลยทีเดียวนะฮะได้วิว ดอยปุยนะฮะแล้วก็อยู่ไม่ไกลเมืองเชียงรายนะลูกค้า อ่าแปลงนี้นะฮะราคาเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของกันนะฮะว่าเขาขายกัน อยู่ที่ไร่ละเท่าไหร่นะฮะ ในอนาคตนะฮะถ้ามีถนน เรียบทางรถไฟนะฮะ ก็จะใช้ถนนด้านนี้นะฮะเข้าพื้นที่ ง่ายๆเลยนะฮะลูกค้า นี่ฮะตรงรถมอเตอร์ไซค์ผมจอดนี่ฮะ จะมีทางเข้า ใกล้ๆเลยนะฮะ ใกล้แปลงนี้นะฮะ สองไร่ต่อใดก็ครับไอ้นี่
กับงานนะกะ
อ๋อเดี๋ยวดูเอกสารเนาะ สองไร่กว่านะลูกค้านะขายไร่ต่อใดครับนี่ ขายไร่ละต่อใดครับ
สองแสนห้า
สองแสนห้า สองแสนห้านะครับนะ ขายไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาทนะฮะ ก็จะติดถนนเรียบทางรถไฟนะฮะลูกค้าหน้ากว้างอยู่ที่ร้อยกว่าเมตรเลยนะฮะร้อยสี่สิบกว่าเมตรนะฮะที่เราวัดได้ ก็ลึกนะฮะความลึกก็จะอยู่ช่วงกลางๆนะฮะ ซ้ายขวานะฮะจะลึกก็ประมาณ ยี่สิบเมตรได้นะฮะช่วงกลางของที่ดินนะฮะลึกจะประมาณสี่สิบเมตรนะฮะ ถ้ามีถนนเรียบทางรถไฟตรงนี้นะฮะไปที่อ่างห้วยสักก็ใกล้นะฮะลูกค้านะ ใกล้มากเลยทีเดียว เข้าบ้านโป่งฮึ้งนะฮะห่างจากถนนหลักก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนะฮะได้วิวเขาสวยนะฮะ
ที่ปลาซักนะ หาที่ไป
ลุงท้องแล้วก็ไฟไฟนี่ใจได้อยู่ก็ อ๋อไฟฟ้านี่ลากมาประมาณกี่เมตรนี่
โอ้นะถ้ามันถ้ารถไฟมีเขาแปลงตาม
อืมเขาถึงแปลงไฟฟ้าตัวตังนี่เนาะ
แต่ตามเขาเป็นงูก็
ไม่เดี๋ยวนี้ลุงเอาไฟชั่วคราวเข้ามาแต่ก็ใจได้อยู่
ไฟลูกบ้านลุงกะรับมานี่เพราะแค่ใจกำเดียวกัน
อืม
เสียบไฟเสียบงัวเสียบอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับ อยู่ม่วนอยู่เนาะอยู่แถวนี้เนาะ
เออหมดอยู่
ลุงแกเดินสายไฟเข้าไปในพื้นที่นะฮะก็อยู่บ้านสวนนะฮะมีบ้านสวนอยู่ใกล้ๆนะฮะ ใกล้ๆเลยทีเดียว แถวนี้ก็มีคนมาสร้างสิ่งปลูกสร้างเยอะแล้วนะลูกค้านะ ห่างชุมชนก็ประมาณสามร้อยเมตรนะฮะ สามร้อยเมตร ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะฮะถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อ สอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ